สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางฝันแรกของพ่อรีเด้อนะครับเพิ่นฝันแรกนำใดมักจะแม่นนะครับตีดีๆมีโชคแน่นอนครับลองติดตามฝันแรกของพ่อรีในวันนี้กันเลยครับ ครับ
สวัสดีครับ เอาผู้ใดเรื่องปิดปากกาเนาะนี่เนาะ
อืม
อืมขายออกบ่เนาะนี่แม่บ้านนี่
มาตามแนวทางฝันแรกพ่อรีเด้แต่เก่าฝันแรกพ่อรีแม่นแม่นพี่น้องงวดก่อนมันฝัน เงี้ยก็พองวดก่อน
งวดที่ออกมาวันหนึงนี่ฝันว่าเจ้าของอันไปเห็นงูนอนอยู่ข้างสระนอนอยู่ว่าเอางูงูเป็นหรืองูตายเฮ้ยสิย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆบัดเข้าไปใกล้มันพัดโคโวหัวขึ้นแล้วแล่นหนีเรื่อยลายเรื่อยลายหนีผัดเห็นไข่อยู่สี่หน่วย เป็นสีทองมันไข่อีหลีคือมันมันมานอนทับอีหยังไว้ซื่อๆซั่นเด้ก็เลยจับมาเบิ่งไข่หน่วยน่ะพอจับมาเบิ่งแล้วมันผัดบ่คามือมันเสียงมันดังแตกดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะน่ะมันบ่ทันได้โดนมันเด้หัวเด้หางออกมาเอ้าเลยจับเบิ่งจับเบิ่งเอ้างูตัวนี้เนาะจับเบิ่งแล้วมางูมันคือเป็นสีนี่สีทองมันมันซื่อๆอยู่มันจับเบิ่งข้าวหนึงมันงูมันใหญ่ขึ้นคามือเอาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในกำข้อมันไว้สองมือจังซี่แหมแล้วบัดนี้พอกำไว้คิดว่าเป็นแต่อยู่ยากจังได๋จังน้อยลงน้อยลงคือเก่ากลายเป็นตัวแข็งน้อยๆเป็นสีทองคือเก่า
อืม อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะมันเป็นทองคำอีหลีบ่เพราะว่าทองคำมันงอได้เลยจับงอเบิ่งอ้าวมันงอได้อีหลีทองคำตัวนี้ก็เลยว่านะเอ๊ะมันคือเป็นจังซี่นอนเลยว่าสิจับอีกมาเบิ่งอีกคือกันมันสิแม่นทองบ่น่ะเดี๋ยวเห็นไข่สามหน่วยผัดแม่นปานเอาหัวตำไข่ค่อยตำค่อยหลุดเข้าไปใน
ในหูอืม
ในหู ก็เลยบัดตื่นฝันขึ้นมาเลยมาแก้ฝันเบิ่งว่าเอ๊ะมันสิตีว่าจังไดคือความตีเบิ่งก็ตีบ่ถูกไปอย่างทั้งตีเอาน้อยเป็นหนึ่งตีเอา
งูเจ็ด
บ่หกกับเจ็ดเด้อมันมีเจ็ดซั่นเด้
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยไปเจ็ดหนึ่ง
นะครับเจ็ดหนึ่งเนาะ
เลยบ่แม่นแต่ว่าหมอรวยไปตีไว้ว่าบ่แม่นจังซั่นหมอรวยไปตีว่าอันผู้เฒ่านี่เป็นหกคันกลับหัวก็เป็นเก้า
อืม
ไอ้ไข่นี่เป็นศูนย์เป็นพระเอกอยู่แล้วก็เลยว่าต้องแม่นศูนย์เก้าศูนย์หกแต่ว่าบ่พากันเอา
อืม นะครับ ก็เป็น
ก็ถือว่าฝันฝันแรกนี่เป็นฝันแม่นอยู่ยังตีบ่ได้ซื่อๆ
แม่น คือพอลี่ให้สังเกตมาหลายๆงวดเนี่ยให้ เอฟ ซี สังเกตด้วยกันพอลี่ฝันแรกแม่นตลอดเด้นะครับ แม่นทุกคลิปละฝันแรกนะแต่ว่าต้องตีดีๆพอให้เฮาตีดีๆเฮามีโอกาสไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืม ครับ
อืมนะครับเอาจับฝันแรกคนต่อพี่น้องเอาพอลี่เราฝันใหม่เลยครับฝันใหม่ล่าสุดเนี่ย
ฝันไม่ล่าสุดเลยครับ
วันที่สิบหกเนาะสิบหกพฤษภาคมนี่แหละ
มีบางคนอาจสิจำฝันอันนี้ได้อยู่แต่ว่าแฮ่งมันสิแม่นแบบเก่าบ่ฝันเห็นปูเด้
เออ
ฝันเห็นปูนี่ตอนนั้นมันออกอีหยังบุก็จำบ่ได้หรอก
ฝันนี่ปูกินหุ้งเลยวะ
เที่ยกินบักหุ่ง
กินบักหุ่ง
ออกแปดห้า
ปัญหาเลย
เออบัดนี้ฝันเห็นปูเด้
อ่า
ปูนี่มีอยู่สามตัวกำลังกินปลาตายปลาเน่าอยู่เด้สามตัว กัด กินบ่แม่นกัดกินเลยเด้กัดแกะเกล็ดออกกองไว้ก่อน ปลานี่ มันมีหลายตัวอยู่ปลา
อืม
ปลานี่ว่ามันมีอยู่ หกตัวพุ่นล่ะ แต่ว่าปูนี่มีอยู่สาม
อืม
กัดเกล็ดกองไว้เอาเกล็ดนี่กองไว้ซะก่อนแล้วจึงค่อยกินเนื้อมัน
อืม
นี่ละ มันสิแม่นอีหยัง
เอาพอลี่เห็นวางได้ตี
ก็สงสัยอยู่ว่าปูมันใส่งามของมัน
อืม
ปูสามตัวเนาะใส่งามของมันนี่ที่เรียกว่ามันสิกินไผกินมันมันบ่แม่น
อืม
มันคีบดึงเกล็ดลอกออกลอกออกกองไว้ ดึงเกล็ดลอกออกกองไว้หมองเดียวกันเลยเด้
เก็ดออกอืม
เออ เห็นตัวนึงกองแล้วก็ดึงออกไปกองไว้นำกัน
อืม
นี่ก็แล้วมันยังคอยพากันจับกินแต่เนื้อแหม
เก็ดกองเนาะกัน
อ่า
เฮ้ยสิเก็ดเก่าวะ ก็สิหลายตัวคนเนาะ
บ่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 
ได้ตัว
อืม มันต้องอยู่กับอีปูกับแกเก็ดเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
เจ็ดแปดถึงแล้วล่ะ
อืม อืม
รถเจ็ด กับป่าเจ็ดแปด
แต่ว่า ตามตีแล้วก็สิตี แบบปรึกษากันซะไปประชาธิปไตย
อืม เออ
หมอรวยคิดว่ามีหยังเอาตัวหนึ่งคุณตุ้ยว่ามีหยังเอาตัวหนึ่ง
ผมว่าปูเป็นพระเอกมันไม่ต้อง
มันมีแปด
ปูเป็นพระเอก
มีแปด
แต่มีแปดมีกัน
ต้องมีแปดอืม
เอามีแปดเอาคือสิมีแปดสองคน
อ๋อปูไหมมันเป็นปู
ปูเนาะปูปลาปลาเนาะ
ผู้ใดเสียวใส่ตัวใดก็เรียกเอา
เออ ปลาเนี่ยปลา
เอาไปใส่
ตกลง
ปลาเนี่ยมันเป็นเจ็ด
อืม
ให้เป็นแปดกับแปดแปดดีมันก่อไปแล้วนะ
อันอย่างนี้สองเสียงว่ามีแปดต้องต้องแม่นแปดก็ซั่น
ออกแล้ว
เออ
แปดเอายังใส่บ่
ก็สิเอา เจ็ดแปดสามเพราะว่าปูมันสามตัว
เออนะ
ปูสามตัวเนาะอืม เอานะครับ
เพราะว่าเจ็ดก็เห็นบักคักๆเลยว่ามันพากันดึงเจ็ดไปกองไว้ให้เห็นคักๆจังค่อยพากันเอา
อืม ครับ
กามกามมันน่ะคีบเข้าปากคีบเข้าปากกินแต่เนื้อ
ต้องกินเนี่ยเนาะ
แม่น
ทีแรกมันเอาเกล็ดออกก่อน
แม่นเอาเกล็ดไปกองไว้นำกันก่อน
เกล็ดออกเกล็ดออกฟังดีเด้อพี่น้องนะครับ ก็สิมีเกล็ดมีแปดนี่แหละนะแต่ว่าเขาจับแบบใดเนาะ เอาตามนี้นะพอลี่ตีมาเนาะ ก็คือเจ็ดแปดสามนะครับมาเลยด้วยกันให้นำเป็นสามแปดเจ็ดนำนะครับ แล้วก็ตัดคือได้เจ็ดแปดแปดสามเจ็ดสามนะครับตัวนี้นั่นคือเจ็ดแปดกับแปดสามเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เมื่อพี่น้องเห็นต่างได้กับคอมเมนต์เข้ามา ฝันแรกพอลี่แม่นดีเด้อพี่น้องอยากแนะนำหน่อยว่าฝันแม่นนะครับ แต่ว่าพี่น้องต้องตีให้แตกตีแตกแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลย จะได้หาซื้อง่ายๆเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
จะมีโชคนะครับงวดความมันกับฟัน งูเฝ้าไข่แหละนะครับเนาะมันก็ออก หกศูนย์เนาะ
ครับ
นะครับศูนย์หกนะครับ
หกศูนย์
เฝ้าไข่เป็นพระเอกเด้งวดก่อนเนี่ย
แต่มาคิดเบิ่งแล้วสิแม่นหกศูนย์อยู่ดอกมันนอนขดคือเลขหกนี่เด้
เออนะครับนี่แหละ
โอ้ยหามันเลยมีแล้ว
คิดลาย
เลขออกแล้วแหมมาตีแม่นแท้
นี่ว่ามาตีแม่น
เออ นั่นเป็นฉันแล้วนะครับเอาเดี๋ยวมาตีซอยกันแนวสั่น
เออตีซอยกันนะครับ
ก้อนสิ ก้อนสิจมให้ ตีซอยกันว่าตัวแนวเพื่อประชาธิปไตยเนาะ
ครับครับ
อืม ปู
ฝันแรกนี่ก็ถือถือว่าใช้ได้อยู่
แม่นทุกงวดไว้ลีต่อไปพอลี่เนี่ยให้ผู้ได้ติดตามประจำนี่รู้เลยว่าพอลี่ฝันแรกแม่น แม่นชนิดว่าจะว่างนะหมอรวยเป็นคนฝันแม่นเหมือนกันแต่ฝันหลาว่าแม่นฝันต้องงวดแม่น
มันจ้าจ้ะ
อ๋อ
ฝันซาซาจังหน่อยนะครับอยากไปล็อกใกล้ๆมือเล็กออกหรือช่วงกลางๆสินะ
อย่าลืมว่าฝันเห็นปูนี่
อืม
แม่นแบบซ้ำบ่ได้ตีนี่ตอนมันปูกินบักฮุ้งก็จังว่าตีอันแปดห้าห้าแปดอยู่
เออ เออ แม่นนะครับนั่นแหละก็เลยว่ามันต้องมีแปด
งวดนี้ก็ปูอีกแล้วนี่
คือคล้ายๆว่าผู้ที่ให้ แนวทางมาจังภูมิเจ้าที่หรือเป็นเทพเทวดาเนาะ
มันก็มีแปดอีกแล้ว
เพิ่นก็มาแบบ คล้ายๆเก่าๆที่สังเกตดีๆนะ
อืม
ว่าหนีงูว่าหนีใครว่าหนีพวกที่พอลี่เคยฝัน
ฝันคล้ายๆลัทธิเก่าติ้
โอ
ลัทธิเก่าหนึ่งเป็นลัทธิ
ลัทธิเกี่ยวกับงู
คนเพิ่นให้มาเพิ่นก็จะให้ยุคเฮาเคยได้นี่ล่ะให้เฮาตียังไงแต่ว่าเฮาสิตีได้บ่นั่นอีกเรื่องนึง
ก็ถือว่าเพิ่นให้ตีง่ายเติบอยู่เดะอันนี้ก็ได้
เออ ปูมาสามตัว
แม่น
ปูสามตัวมันกินปลาแต่ว่าเป็นปลาตาย
กินปลาปลาตายแต่ว่าก่อนสิกินนี่พากันดึงเกล็ดกองไว้ก่อน
อืม อ่านะครับ
บ่บ่สุรุ่ยสุร่ายแบบคีบกินไผกินมัน
อืม ไว้คีบเก็บเอาใส่กัน
เก็บออกซอยกันเอาเกล็ดออกให้หมดซุตัวซะก่อนจั่งค่อยไปนั่งกิน
อืม ปลานี่จำนวนมาแน่นอน
จำนวนบ่แน่นอนแต่ในแต่ตามที่มองก็คิดว่ามันกองใส่กัน
อืม
บ่น่าสิเกินห้าเกินหกตัวบ่เกินหกตัวเลย
อืมครับ หรือปลาตายเป็นแปดศูนย์ก็ได้นะครับบอกคิดอันหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ได้แต่ว่าเฮาตีคร่าวๆ ตีประมาณนี้ล่ะคือเจ็ดแปดสาม
ครับครับ
อืมก็บ่ได้ตีว่าใส่ปลาตาย
ตีเอ่อ
บ่ได้ตีใส่จำนวนปลาว่าปลาว่าชัดเจน หรือพี่น้องเห็นต่างได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะพอลี่เนาะ
เราตีเอาหม้องมันชัดเจนเนาะ
เนาะแม่นๆนะครับมันเป็นประชาธิปไตยดอก
อา ครับครับ
ก็ว่าตีสกันเด้อนะครับสำหรับฝันแรกพอลี่ฝันแม่นตลอดนะครับแต่ว่าตีบ่แตกก็ซื้อ <laughs> บ่ได้ตีเก่งตีซอยกัน
ผู้ใดตีบ่แตกกันศูนย์หกน่ะมาลองมาตีอันนี้เบิ่ง
อ่า
หาตีแตกครับ
ตีแตกนะ พอลี่แตกกันเด้อพอลี่นี่ให้เรียกออกฝันหลด
เออแม่นนี่ล่ะหม้องมันสำคัญ นี่ได้เว้ากับแม่บ้านอยู่เดะ
อืม
ไปๆๆมันดึกแล้วไปหานอนเดี๋ยวเราสิบ่ได้ฝันแรกซั้นดอก
อืมอืม
อืมแม่นอีหลีอยู่
แม่นนี่
นอนดึกปานใดก็คือฝันเนาะ
นอนดึกปานใดก็ได้อยู่ฝันแรก
ครับเพราะว่ามันเคยได้เนาะ
ครับ
มันมันเป็นของคนนี้เด้คนแต่ละคนมันสิมีเทวดารักษาใครรักษามันเนาะ
อืม
บางคนเพิ่นก็สิมีแนวใดแนวจองมาดอกนะครับบางคนก็งูขึ้นรถบางคนก็นี่อันนั่นไปเนาะครับอืมพอลี่นี่สังเกตดีๆแล้วสิมี ฮอดมือเลขออกรถจังซี่นะแต่ก็มีเสียงกระซิบรถจังซี่นะมันมีหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่แปลกๆของพอลี่แต่ที่สังเกตได้ประจำเลยคือฝันแรกแม่นนะครับ
แม่น แม่นๆสังเกตมาหลายเที่ยแล้วฝันแรกน่ะแม่น
อืม ครับ เอฟ ซี ที่ตามมารวยกับพอลี่มาโดนนี่รู้แน่นอน ว่าฝันเรียกพอลี่แม่นนะครับ
คือฝันแรก คันสงสัยก็ทวนไปเบิ่งว่าฝันแรกมันเป็นจั่งใดว่ามันถือเบิดอยู่
แม่น ครับ ทวนได้เนาะพอลี่เนาะ เอาสำหรับพี่น้องฝันแรกนะครับ วันนี้สรุปว่าพอลี่ฝันว่าเห็นปูสามตัว
ครับ
ไปกินปลาตาย
กินปลาตาย
ก็สิกินอีกคีบเอาเก็ดออก
แม่นคีบเอาเกล็ดไปกองกันไว้
อ่ากองกันไว้เนาะ
นึกว่ามันสิพากันกินสุรุ่ยสุร่ายบ่แม่นบัดใดมันเป็นระเบียบกว่าคนอยู่บัดใด
เออ มันกินคีบเจ็ดไปกองไว้แล้วก็ต้องมากิน
จะมา
ต้องมากินเนี่ย
กินเนื้อ
ตัวไผตัวมันบ่
แม่น
อืมปูตัวใหญ่พอหรือตัวน้อย
โอ้ยตัวบักใหญ่เด้ใหญ่เติบส่ำขันพู้นล่ะ
ซ้ำตัวกินหงวะ
บ่น้อยกว่านั้นอยู่
น้อยกว่าเนาะนะครับ
ปูทะเล
แต่ว่ามันพี่เด้สำคัญพี่เด้
เออสำคัญเนาะครับเนาะ
เออ
สำหรับพี่น้องนะเอาสรุปตัวเลขนะครับ ก็คือพอลิตีเจ็ดแปดสามเนอะนะครับ กันก็คือสามแปดเจ็ดเนาะ ก็ตัดเจ็ดแปดแล้วก็แปดสามเจ็ดสามเนอะนะครับในวันนี้ผู้ใดมักตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือที่บ่คือกันก็คอมเมนต์เข้ามาคือกันนะครับซอยกันเด้อนะครับพอลี่ฟันแมนตีแต่แล้วฟาวห้าซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับพอเลขพอลี่นี่เข้าเก็บสูงงวดนะครับมันเป็นเลขฝันแรกนะครับแต่ว่าปัญหาตีพอแตกนะครับ <laughs> เอาตีซอยกันพี่น้องนะครับ ฝันเลขเรียกแล้วตีแม่นที่ว่าเลยนะครับ แต่ว่าให้ยอดไปเพิ่นก็สิได้ยินอยู่หมอรวยก็ว่า ศูนย์หกศูนย์เก้าอยู่นะครับพอลี่บ่มักนำซื้อ
ครับ
เอาตามต่อพี่น้องอยู่ชมกันมาขอบคุณพอลี่ไรที่แบ่งปันในทางพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ